ที่ เสร็จจากการฝึกเขาชนไก่นะครับ กำลังการรอการโดยสารกับรถเร็วที่ 171 Krungthep Aphiwat ไปทางสุไหงโกลกครับ ชุดนี้ก็มีลงทั้งชุมพรทุ่งสงหาดใหญ่ ปัตตานียะลาเลยฮะ ซึ่งอันที่จริงนะครับ 171 มาตามเวลาแต่ ได้ยินแว่วๆนะครับว่าประสบเหตุ เฉี่ยวชนคนนะครับที่คลองบางตาล ก็เลยทำให้รถล่าช้านะครับ ตอนนี้กลายเป็นว่า 40 จะเข้ามาก่อน ถ้าไม่ได้มีเหตุนะครับจริงๆจะเป็น ขบวน 171 เข้ามาก่อนครับ น้องๆก็รอคอยอย่างมีความหวังนะครับ